สิบ คำถาม ทำไมถึงเจอแต่คนเจ้าชู้ เจ้าชู้ไม่ได้แปลว่าไม่มีหัวใจ แต่แปลว่าไม่ได้จริงใจกับใครเลย แล้วทำไมเราถึงเจอแต่คนแบบนี้ หรือเราชอบเองวะ ใครเคยเปิดใจแล้วได้แต่ผิดหวัง ยกมือ บางทีชีวิตรักเราไม่ได้ซวยหรอก แต่อาจจะมี pattern ที่เรายังไม่เคยรู้ตัวก็ได้ หนึ่ง. เราไปชอบเขาก่อน หรือเขามาจีบเราก่อน บางทีเราคิดว่าเขาจีบเรา ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เขาแค่ friendly กับทุกคน ใจเราไปก่อน ความจริงเลยตามไม่ทัน พอรู้ตัวอีกที ก็หลงเข้าไปในเสน่ห์ของคนเจ้าชู้แล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะว่า คนเจ้าชู้ไม่ต้องเริ่มก่อน แค่มีเสน่ห์ก็ทำให้เราหลง เราอาจตีความผิดจากสิ่งที่อยากได้ยิน ถ้าเขาชัดเจนกับเราคนเดียวจริง ๆ เราจะไม่รู้สึกสับสนเลย สอง. เราเคยตั้งขอบเขตไว้ตั้งแต่แรกไหม ถ้าเราไม่บอกว่ารับได้แค่ไหน เขาก็จะผลักมาทีละนิดจนเกินเส้น คนเจ้าชู้เก่งเรื่อง test ขอบเขต และถ้าเราไม่พูด เขาจะคิดว่าเรายินยอม หรืออาจจะเป็นเพราะว่า ความเงียบในตอนแรกเท่ากับช่องให้เขาล้ำเส้น ถ้าเราตั้งขอบเขตชัด คนจริงจะเคารพ คนเล่นจะถอย บางทีเราไม่ได้เจอคนผิด แค่เรายอมง่ายเกินไป สาม. เราชอบคนมั่นใจหรือแค่หลงเสน่ห์เจ้าชู้ คนมั่นใจทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่คนเจ้าชู้ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น เสน่ห์ของเขามักมาพร้อมคำพูดหวานๆที่ซ้ำกับคนอื่น แต่เรากลับคิดว่าเขาพูดกับเราเท่านั้น หรืออาจจะเป็นเพราะว่า เสน่ห์ไม่เท่ากับความจริงใจ เราอาจจะติดความรู้สึกฟินมากกว่าความสัมพันธ์จริง ถ้าเขาทำให้ทุกคนรู้สึกพิเศษ สุดท้ายไม่มีใครพิเศษเลย สี่. เขาชัดกับเราคนเดียวหรือกับทุกคน คำว่าชัดต้องมีเราคนเดียว ไม่ใช่บอกชัดกับเราคนเดียว แต่ก็ไปไลค์ไปคอมเมนต์ ไปหวานกับทุกคน ถ้าเขาทำกับทุกคนเหมือนกัน นั่นไม่ใช่ความพิเศษ แต่คือ pattern ของคนเจ้าชู้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า คนที่ชัดจริงไม่ทำให้เรารู้สึกต้องระแวง ถ้ารักเราคนเดียวต้องไม่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิด พฤติกรรมไม่โกหก ต่อให้คำพูดจะหวานแค่ไหน ห้า. รู้ว่าเขาเจ้าชู้ แต่ยังอยู่ต่อทำไม บางทีเราไม่ได้อยู่เพราะรัก แต่เพราะไม่อยากกลับไปอยู่คนเดียว เรายอมรับสิ่งที่ไม่โอเค เพราะกลัวจะไม่มีใครอีก หรืออาจจะเป็นเพราะว่า ความกลัวเหงาทำให้เรายอมทน คนที่ทำให้เราสงสัยตลอดเวลาไม่ควรเป็นแฟน อยู่กับคนเจ้าชู้เหมือนเล่นเกมที่ไม่มีวันชนะ หก เราตัดสินคนจากการกระทำหรือคำพูด คำพูดเขาอาจบอกว่ามีแค่เธอ แต่พฤติกรรมกลับเหมือนคนไม่มีเจ้าของ เราหลงในคำพูดหวานๆ ทั้งที่เขาไม่เคยทำอะไรให้มั่นใจเลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่า คนจริงใจพูดน้อย แต่ทำให้เรารู้ คนเจ้าชู้พูดเยอะ แต่ให้เราคิดเอาเอง การกระทำไม่หลอกใคร ถ้ากล้าดูให้ดี เจ็ด เคยเจอคนดีๆ แต่เราเมินเขาไปไหม บางทีเราชินกับความรักที่มีปัญหา จนพอเจอคนดีๆ กลับรู้สึกไม่ตื่นเต้น สุดท้ายเราก็ไล่เขาไป แล้วกลับไปหาคนเจ้าชู้อีก หรืออาจจะเป็นเพราะว่า สมองเราติดกับดราม่ามากกว่าความสบายใจ ความสัมพันธ์ที่สงบอาจดูน่าเบื่อ แต่ยั่งยืน อย่าทิ้งคนที่ชัดเจนเพื่อไปลุ้นกับคนที่ไม่เคยแน่ใจ แปด เราคุยกับเขาคนเดียว แต่เขาคุยกับกี่คน เราทุ่มเทให้เขาคนเดียว แต่เขาอาจแบ่งความสนใจให้หลายคน ความพิเศษของเราคือสิ่งที่เรารู้สึก ไม่ใช่สิ่งที่เขาทำให้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า ถ้าเรารู้สึกว่าต้องแข่งกับคนอื่นตลอดเวลา แปลว่าเขาไม่ได้เลือกเรา คนที่ให้เราไม่มั่นใจ ไม่ใช่คนที่ควรอยู่ด้วย ความสัมพันธ์ไม่ควรเป็นสนามแข่ง เก้า เราตั้งมาตรฐานไว้ต่ำไปหรือเปล่า ถ้าเรายอมง่าย เราจะเจอแต่คนที่กล้าเล่นกับความรู้สึก คนเจ้าชู้มองออกว่า ใครใจอ่อนและพร้อมยอม การรักตัวเองคือการตั้งมาตรฐานว่า รักแบบไหนเราคู่ควร หรืออาจจะเป็นเพราะว่า ความชัดเจนของเราเท่ากับกำแพงกันคนไม่จริง ถ้าเรายอมให้เขาก้ำกึ่ง เขาก็จะอยู่แบบนั้น รักที่ดีไม่ควรต้องลดตัวเอง สิบ เราพร้อมอยู่คนเดียว หรือแค่กลัวเหงา บางครั้งเราไม่ได้อยากมีแฟน แต่แค่อยากมีคนคุยกลัวเหงา แล้วพอเจอคนเจ้าชู้ที่มาเติมความเหงา เราก็ยอมหมด หรืออาจจะเป็นเพราะว่า ถ้าอยู่กับตัวเองไม่ได้ เราจะเลือกใครก็ได้มาเติม ความเหงาทำให้เราตาบอดทางใจ คนที่รักตัวเองได้ก่อน มีเกราะกันความเจ้าชู้ ถ้าเจอแต่คนเจ้าชู้ บางทีมันไม่ใช่ดวง แต่เป็นแพทเทิร์นที่เรายังไม่ยอมเปลี่ยน ใครเคยเจอแบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาคุยกัน แล้วแชร์ให้เพื่อนที่เลือกผิดซ้ำๆดูเลย